สำหรับแสนยานุภาพกองเรือรบของไทยที่คาดว่าน่าจะนำมาใช้หากเกิดความขัดแย้งขึ้น นั่นก็คือ เรือหลวงจักรีนฤเบศรจะรับหน้าที่เป็นเรือธงหรือศูนย์บัญชาการลอยน้ำคอยควบคุมภารกิจด้านการยุทธสั่งการเรือรบต่างๆและทำหน้าที่ประสานงานกับกองทัพอากาศด้วยระบบ Data Link บนดาดฟ้าเรือนั้นจะมีเฮลิคอปเตอร์ Seahawk เอส เจ็ดสิบ บี จำนวน หก เครื่องสำหรับออกทำภารกิจปราบเรือดำน้ำอีกด้วยครับ หัวใจในการบริหารจัดการการรบหรือ Combat Management ของเรือหลวงจักรีนฤเบศรได้รับการติดตั้งระบบอำนวยการรบ ซาบ เก้า แอล วี Mark สี่ ที่ใช้เป็นมาตรฐานในเรือรบหลักของกองทัพเรือสามารถเชื่อมโยงข้อมูลทางยุทธวิธีหรือ Tactical Data Link กับเรือฟริเกตที่มีความทันสมัยอย่างเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชและเรือหลวงนเรศวรรวมถึงเครื่องบินตรวจการและเตือนภัยล่วงหน้า ซาบ สามสี่ศูนย์ อี ลี ไอ และเครื่องบินขับไล่กริปเพนของกองทัพอากาศจึงทำให้ทุกหน่วยในพื้นที่การรบมองเห็นและเข้าใจสภาพสถานการณ์เดียวกันทวีกำลังขีดความสามารถการรบให้กับกองทัพส่งผลให้การปฏิบัติการร่วมในลักษณะกองเรือ Battle Group และการปฏิบัติการร่วมกับกองทัพอากาศมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ห่างออกไปไม่เกิน สิบ ไมล์ทะเลจะมีเรือคุ้มกันคือหมู่เรือฟริเกตทำหน้าที่ปราบเรือดำน้ำและป้องกันภัยทางอากาศประกอบไปด้วยเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเรือหลวงเจ้าพระยาเรือหลวงนเรศวรเรือหลวงตากสินและเรือหลวงอ่างทองครับ สำหรับเรือคุ้มกันอย่างเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเป็นเรือฟริเกตสมรรถนะสูงของกองทัพเรือมีระวางขับน้ำสูงสุด สามพันเจ็ดร้อย ตันทำความเร็วสูงสุดมากกว่า สามสิบ นอต มีระยะปฏิบัติการในทะเลที่ความเร็ว สิบแปด นอต เดินทางได้ไกลมากกว่า สี่พัน ไมล์ทะเล มีความคงทนทะเลสูงถึงภาวะทะเลระดับ แปด คุณลักษณะของเรือถูกออกแบบโดยใช้เทคโนโลยี stealth เพื่อลดขนาดพื้นที่หน้าตัด การสะท้อนคลื่นเรดาร์ และลดการแพร่คลื่นเสียงใต้น้ำทำให้ยากต่อการถูกตรวจจับและพิสูจน์ทราบ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชมีขีดความสามารถในการปฏิบัติการรบทางเรือได้สามมิติ ได้แก่การรบผิวน้ำ การปราบเรือดำน้ำ และการป้องกันภัยทางอากาศ รวมทั้งยังมีขีดความสามารถในการโจมตีที่หมายชายฝั่งด้วยอาวุธปล่อยนวิถี นอกจากนี้ยังสามารถนำเฮลิคอปเตอร์ขนาดไม่เกิน สิบ ตัน ไปกับเรือได้หนึ่งลำ เช่น เฮลิคอปเตอร์แบบ เอส เจ็ดสิบ บี Seahawk หรือแบบ เอ็ม เอช หกสิบ เอส Nighthawk ครับ เรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชติดตั้งอาวุธที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูง ได้แก่ปืนหลักแบบ เจ็ดสิบหกทับหกสิบสอง Otto Mirella Super Rapid ระยะยิงไกลสุด สี่สิบ กิโลเมตร ด้วยความเร็ว แปดสิบห้า นัดต่อนาที เรียกได้ว่าโคตรรัวเลยครับ ปืนกลรองแบบ สามสิบ มิลลิเมตร เอ็ม เอส ไอ ระบบควบคุมการยิงแบบ Remote Weapon Station ความแม่นยำสูง อาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นแบบฮาปูนบล็อกสอง มีระยะยิงไกล หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตร โดยน้ำหนักหัวรบขนาด สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลกรัม ถ้าเรือข้าศึกโดนจังๆ รับรองว่าลูกเดียวขาดสองท่อนได้ อาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศแบบ อี เอส เอส เอ็ม จำนวน แปด ท่อยิง สามารถใส่จรวดต่อต้านอากาศยานได้ สามสิบสอง ลูก มีระยะยิงไกลที่ ห้าสิบ กิโลเมตร นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเองระยะประชิดแบบฟาลังที่เชื่อถือได้ว่าเหนียวสุดๆ มีตอร์ปิโดปราบเรือดำน้ำแบบ เอ็ม เค สี่สิบห้า และระบบแท่นยิงเป้าลวงต่อต้านอาวุธปล่อยนำวิถีและตอร์ปิโดแบบ Soft Kill Weapon System ดี แอล สิบสอง ที และแบบ เอ็ม เค หนึ่งสามเจ็ด ครับ